ว้าว สวัสดีคุณครูที่เคารพรักนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาส่งงานคุณครูเป้นะคะ โดยการที่อัดคลิปอันนี้นะคะ เป็นการออกแบบโปรแกรม Canva นะคะ เพื่อเอาไปใส่ในเว็บไซต์ใน Google Site อีกทีนึงนะคะ เป็นเว็บไซต์ Kanji Learning นะคะ หรือว่า Japanese Teach นะคะสำหรับคนที่จะเอาไปใช้สอบ เอ็น ห้า นะคะ หนูก็จะหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมตัวอักษรคันจิเล็กๆน้อยๆมาไว้ในนี้นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับคนที่มาใช้เว็บไซต์ของหนูนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปขั้นตอนการเอาไปใส่เว็บไซต์เลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูก็จะเริ่มจากการเปิดเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ Canva นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Google Site นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะบันทึกรูปนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่ใน Google Site ค่ะ ค่อยๆบันทึกรูปนะคะ แล้วก็แยกไฟล์ออกมานั่นเองค่ะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้รูปแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ในตัวของเอ่อ Google Site นะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ขยายขึ้นมานะคะ จัดรูปให้สวยงามนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะนำมาใช้กับตัว Google Site หรือว่าตัวเว็บไซต์ของเราได้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะจัดระเบียบค่อยๆจัดไปทีละชิ้นทีละอย่างนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยว่าต้องใส่อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า หรือข้อมูลของเราเนี่ยครบแล้วนะคะ ถ้าครบแล้วเนี่ยก็สิ้นสุดเลยค่ะ ก็ตรวจสอบอีกทีนึง แล้วก็เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ว่าจะตกแต่งอะไรเพิ่มหรือเปล่านั่นเองค่ะ โอเค แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการเขียนรายงานเพื่อเอาไว้ส่ง แล้วก็สรุปบทการทำงานทั้งหมดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะใช้ตามนี้เลยนะคะ